ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กลับมาอีกแล้วจ้ากับ Time to be Happy Channel by เล็กสวีเดนจ้าพี่น้องจ้า <laughs> เวลาเล็กเขาเขา Channel เจ้าของเล็กเล็กอดบ่ได้จักเทียจ้าพี่น้อง เข้า Channel เจ้าของยามใดหัวเราะบาดนั้นจ้าพี่น้องจ้าแต่เล็กกับเขามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาจ้าพี่น้องเพราะว่าเล็กบ่มีหมู่คุยจ้าพี่น้อง เล็กก็คิดคิดคิดพ้อตาพี่ๆน้องๆเฮาก็อ่ามานั่งคุยมานั่งไอ้นี่เฮ็ดคลิปคุยกับพี่น้องเฮาเนาะจ้าพี่น้อง แล้วก็ มื้อนี้เล็กเล็กมีอ่าเล็กเล็กมีไอ้คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งจ้ะ เล็กสิมาตอบคอมเมนต์จ้ะพี่น้องมาตอบคอมเมนต์นำแน่ล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็มาคุย ไปไปเรื่องนั้นเรื่องนี้แน่ล่ะจ้ะพี่น้องอ่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ถามถามเล็กมานะจ้ะพี่น้องถามเล็กมาพี่เล็กพี่เล็กอยู่ไอ้เมืองนอกพี่เล็กทำธุรกิจหยังนะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เล็ก เล็กก็อายตอบนะจ้ะพี่น้องเล็กก็อายตอบสงสัยอ่าสงสัยน้องน้องเขาสิคิดว่าอ่าเวลเวลาน้องอ่าเวลาเล็กเล็กเฮ็ดคลิปนะจ้ะพี่น้องเล็กที่ว่าเล็กสิว่าเล็กประชุมประชุม สงสัยน้องสิคิดว่าเล็กเฮ็ดธุรกิจอันใดอันหนึ่งนะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเล็กก็เลยสิเข้ามาตอบคำถามจ้ะเข้ามาตอบคำถามว่า อ่าพี่เล็กเอ่ยชื่อน้องเขา อ่าพี่เล็กบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะตอนตอนนี้พี่เล็กไอ้เรียนหนังสือจ้ะเรียนเรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วก็กินเงินเดือนรัฐบาลจ้ะ อ่าเงินเดือนรัฐบาลกับอ่าพี่เล็กหัวตะสีได้ได้เดือนนี้ละจ้ะเดือนนี้เดือนก่อนนี้พี่เล็กได้แค่แค่มื้อเดียวจ้ะพี่น้องได้ได้แค่มื้อเดียว อ่าเล็กเล็กได้เล็กได้เงินรัฐบาล แค่แค่มื้อเดียวจ้ะ อ่าแล้วก็เดือนนี้สิได้เต็มเนี่ยจ้ะสิได้เต็ม เพราะว่าที่ที่ว่าเล็กเฮ็ดทั้งประชุมทั้งเฮ็ดการบ้านอ่า search หางานทุกอย่างก็คือ คือเป็นเป็นเป็นงานของซ้ำซ้ำงานของเล็กล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าทุกมื้อเขาสิมีตารางมาให้เลยจ้ะพี่น้องตารางว่าคุณต้องเข้าประชุม อ่าเวลานั้น อ่าจักโมงเวลานี้ประชุมนำผู้ใดจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง มันมันมันสิมีตารางมาให้แล้วก็อ่ากิจกิจกรรมเจ้าต้องเฮ็ดอิหยังแหน่นะจ๊ะพี่น้อง มันก็บ่ได้คือจั่งเล็กว่าสู่สู่คลิปเนาะจ้ะไอ้บางบางคลิปเล็กก็สิบอกอยู่ว่า อ่าเล็กเฮ็ดเฮ็ดอันใดกับอ่า Arbetsförmedlingen นะจ๊ะพี่น้องจ้ะก็ search หางานก็เฮ็ดเฮ็ดกิจกรรมร่วมนำเพิ่นจ้ะพี่น้องคันซั้นเพิ่นก็บ่ให้เงินเรา คือเล็กว่าล่ะจ้ะ เล็กก็เลยมาตอบคำถามน้องน้องน้องก็สงสัยน้องสิสงสัยน้องสิสงสัยเรื่องที่ว่าเล็กสิเว้าขำๆนะจ๊ะพี่น้อง กับประชุมประชุมจ้ะพี่น้องก็คือจั่งนักธุรกิจใหญ่จ้ะ <laughs> กะกะแม่นอีหลีจ้ะกะเข้าประชุมจ้ะกะอ่าช่วงนี้เที่ยเราสิได้เงินเพิ่นเราก็ต้องเขาส่งอ่าเพิ่นเพิ่นส่งอีเมลส่งอิหยังมาบอกเราเราก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นนะจ้ะพี่น้องอ่าหลังจากนั้น พี่น้องหาหาลางเที่ยตื่นแต่เช้าๆเด้จ้ะพี่น้องตื่นแต่เช้าๆบาดนี้ก็สิมานั่งนั่งจอฟ้าวกินกาแฟหาลางเที่ยบ่ทันได้ล้างหน้าจ้ะพี่น้องต้องเข้าซูมต้องเข้าอ่าซูมเข้าไปไปประชุมหลายๆคนนะจ้ะพี่น้องประชุมหลายๆคน เพิ่นสิแนะนำการการหางานการอันนั้นอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าขนาดไอ้ไอ้ที่ที่จัดหางานเพิ่นก็ยังว่าช่วงนี้อาจสิหายากหางานลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันก็คือเรารู้เนาะจ้ะพี่น้องก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นล่ะจ้ะไปไสก็ต้องดูแลเจ้าของ แล้วหนึ่งอีกจั่งหนึ่งอ่าเล็กเล็กมาอยู่นี่เมืองเมืองของเล็กที่ที่เมืองของเล็กอยู่นี่ก็ยิ่งเป็นเมืองน้อยๆจ้ะพี่น้องก็กลายเป็นหางานยากจักแหน่จักหน่อยแหน่แล้วก็งานที่ว่างานงานที่มีส่วนมากก็อยู่ไกลจ้ะพี่น้องส่วนมากอยู่ไกลมันก็เลยกลายเป็นว่าลำบากกับการเดินทางจ้ะพี่น้องอ่าเล็กก็อยากอยากอยากเฮ็ดใบขับขี่จ้ะพี่น้องรถมีอยู่แต่ว่าเล็กเล็กเล็กขับขับรถไปไสบ่ได้จ้ะพี่น้องอ่าคือถ้าถ้าบ่มีใบขับขี่เล็กก็สิขี่ได้อยู่แต่ในบริเวณสนามบ้านจ้ะพี่น้องสนามบ้านเล็กเล็กขี่ออกไปไสบ่ได้ คือหาลางเที่ยเล็กเล็กเล็กอยากขี่เนี่ยขี่เข้าไปหาเก็บหมากไม้เล็กก็ยังพ่อใหญ่บอกว่าห้ามขี่จ้ะห้ามขี่เลยจ้ะมันก็เลยคือแบบว่า มันก็ยากหนึ่งถ้าสมมุติเราบ่มีใบขับขี่จ้ะพี่น้องมันก็มันก็ยากแก่การเดินทางของเราอ่าการถ้าถ้ามีงานอยู่อยู่อีกเมืองหนึ่งถ้าเรามีใบขับขี่มันบ่เป็นปัญหาสำหรับเล็กเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันมันปัญหาสำหรับเล็กก็คือเราบ่มีใบขับขี่จ้ะพี่น้อง มันก็เลยยากจักหน่อย เล็กก็อยากเก็บเงิน เก็บเงินเฮ็ดใบขับขี่อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> แต่ว่าพี่น้องจ๋าใบขับขี่แพงแพงแพงจ้ะแพงอีหลีฟังเสียงน้ำเสียงจ้ะพี่น้องแพงอ่าเล็กเล็กคิดว่าไอ้พี่ๆน้องๆเฮาที่ว่าอยู่อยู่ประเทศสวีเดนอาจสิรู้เนาะจ้ะว่ามันราคาเท่าใดจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับเล็กเล็กบ่มีเงินเดือน เล็กบ่มีเงินเล็กก็คล้ายๆว่าก็ถือถือซะว่ามันมันมันแพงสำหรับเล็กเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับเล็กก็เล็กเล็กมาได้ยินอ่าหลายๆคนว่าอยู่ในลักษณะเอ่อก็ตกหลายหมื่นบาทจ้ะพี่น้องหลายหมื่นบาท ถ้าสมมุติเราไอ้ถ้าสมมุติเราบ่ผ่านจ้ะพี่น้องเราก็ไปอันนี้ก็เสียเงินเรื่อยๆไปหาลางคนแปะแสนจ้ะแปะแสนบ้านเราเด้จ้ะพี่น้อง เกือบเกือบเป็นแสนบ้านเฮาน่ะจ้ะพี่น้อง มันก็เลยกลายเป็น โอ้ยเนาะ เมื่อยท้อใจจ้ะพี่น้องท้อใจก็แต่เล็กก็เล็กเล็กก็มาคิดว่าโอเคไอ้เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งมันก็สินี่ แต่ว่าพ่อใหญ่เลาก็บอกเล็กอยู่ดอกว่าโอเคอ่าปีปีหน้าปีหน้าเริ่มเริ่มตั้งต้นว่าสิเลาอยากให้เล็กเฮ็ดใบขับขี่จ้ะพี่น้อง แต่น้องสาวเลาก็มีมีสมุดคู่มือคู่มือการอ่าการในอ่าสอบใบขับขี่มาให้แล้วจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกสาวเลาสอบสอบผ่านไปแล้ว แต่คู่มือการการการสอบการเรียนการในไอ้อิหยังนี่ก็ใบขับขี่นี่ก็ได้ซื้อเอาเด้จ้ะพี่น้องเล็กขอโทษจ้ะก็ต้องได้ซื้อเอาแล้วก็บ่น้อยบาทอีกต่างหากจ้ะพี่น้องบาดนี้เล็กก็มาได้แล้วก็ก็ก็โอเคอยู่ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าหนึ่งหนึ่งอ่ะมาอยู่นี่ก็เพิ่นเพิ่นขับรถคนละทางเนาะจ้ะพี่น้อง จากที่เฮาเฮาเคยขับข้างขวาเนาะจ้ะพี่น้อง เข้าข้างขวาใส่เกียร์ใส่เกียร์ข้างซ้ายนะจ๊ะพี่น้อง ใส่เกียร์ข้างซ้ายเวลาเฮาแซงเฮาก็แซงทางขวาแม่นบ่ล่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่อยู่นี่เพิ่นเพิ่นแซงอีกทางหนึ่งเด้จ้ะมันมันมันสลับทางกันหนึ่งแม่นแม่นเจ้าสิขับรถเก่งปานใดจ้ะพี่น้องขับรถเก่งปานใดก็ต้องได้มาฝึกมามาเรียนรู้คือเก่าจ้ะพี่น้องนั่นล่ะเล็กก็เล็กก็คิดว่าเล็กเล็กก็ผู้หนึ่งที่ว่าอ่าเรื่องเรื่องการขับรถก็บ่ได้ว่าสิบ่ได้ว่าเก่งแต่ว่าก็ถือว่าเจ้าของก็โอเคอยู่แต่ว่าจั่งใดก็มามาขับอยู่นี่จ้ะพี่น้องเล็กงงเลยจ้ะ <laughs> พ่อใหญ่บอกให้เล็กขับอ่าเล็กคล้ายๆว่ามันเข้าเกียร์เนาะจ้ะพี่น้องมันเข้าเกียร์มันก็คือเป็นเวอร์ๆน่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราเคยเข้าเกียร์ทางพีแล้วน่ะจ้ะพี่น้องเข้าเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์ถอยหลังจั่งซี้น่ะจ้ะบาดนี้มันมาเข้าจั่งซี้มันก็เลยกลายหนึ่งเราก็ต้องมาเรียนรู้หลายๆอย่างนะจ้ะพี่น้องนี่ล่ะเล็กก็เลยอ่าคลิปคลิปคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ว่าเล็กเล็กมาตอบอ่ามาตอบคำถามน้องเนาะจ้ะน้องน้องก็อยากอยากรู้ว่าเล็กเฮ็ดงานหยังพี่เล็กบ่ได้เฮ็ดงานหยังก็กินเงินเดือนจ้ะกินเงินเดือนรัฐบาลก็เรียนหนังสือจ้ะก็คือว่าล่ะจ้ะพี่น้องหนึ่งงานการงานการมันก็หายากแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่ยอมแพ้จ้ะพี่น้องจั่งใดเล็กก็บ่ยอมแพ้สิสู้มันไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้องถอยหลังบ่ได้จ้ะคือคือต้องเดินหน้าอย่างเดียวถ้าถ้าถ้าบ่ได้ดีสิบ่กลับบ้าน <laughs> ประมาณนี้กลับอยู่จ้ะกลับกลับอยู่คล้ายๆว่ากลับกลับไปเที่ยวกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่หมายความว่าอ่าอ่าคำที่ว่ากลับบ้านนี่ก็คือแบบว่าสิบ่ยอมแพ้นะจ๊ะพี่น้องสิบ่ยอมแพ้ก็คือสิดิ้นรนสิสู้ไปจนจนเจ้าของได้ดีล่ะจ้ะพี่น้องคือว่าเราเดินมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจั่งใดก็ สู้ๆไปจ้ะพี่น้อง เล็กคิดว่าอ่าเล็กบ่ต่างกันอ่าคนคนอื่นก็สิบ่ต่างกันดอกกับกับที่เล็กคิดนะทุกคนก็ดิ้นรนเนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่าแต่อยู่เมืองไทยบ่ว่าแต่อยู่ประเทศใดเนาะจ้ะพี่น้องทุกคนก็ดิ้นรนปากกัดตีนถีบคือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าในลักษณะของเล็กนี่ก็ช่วงนี้ก็อ่าช่วงนี้ก็แย่ๆแหน่จักหน่อยยิ่งยิ่งโรคโรคอันนี้เข้ามาอีกต่างหากเนาะจ้ะพี่น้องก็หางานหนึ่งก็ภาษาล่ะจ้ะพี่น้องคือว่าเล็กเล็กคือเล็กเว้าๆไปซุเที่ยล่ะห่าลางคนก็สิคิดว่าภาษาบ่สำคัญ คนที่เพิ่นบ่เคยมาอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง คนที่เพิ่นบ่เคยมาสัมผัสอ่าว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกมันสิเป็นจั่งใดอ่าแล้วก็เราเราต้องสู้สู้อันใดแหน่น่ะจ้ะพี่น้องอ่าคนที่ว่าอยู่อยู่บ้านเราอาจสิบ่รู้แต่ว่าแต่ว่าเล็กเล็กมาคิดคิดอีกจั่งหนึ่งแต่ช่วงนี้อาจสิคนที่ว่าอยู่ในโลกโซเชียลคือจั่งพี่ๆน้องๆเราอยู่ใน YouTube เนาะจ้ะพี่น้อง อาจสิรู้แล้วจ้ะว่าว่าการใช้ชีวิตอยู่ในอยู่ในเมืองนอกมันบ่มันบ่แม่นง่ายเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าจั่งพี่ๆน้องๆเราก็เห็นการใช้ชีวิตของคนอยู่ต่างประเทศ คือว่าเราเป็นเราเป็นครอบครัวเดียวกันล่ะเนาะจ้ะพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งเข้ามาเห็นประสบการณ์ผู้นั้นผู้นี้ไปนะจ้ะพี่น้อง พี่น้องอาจสิรู้แต่ว่าบางคนที่แบบว่าเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดแต่ไร่แต่นาจั่งซี้เพิ่นเพิ่นบ่ได้มามารู้เกี่ยวกับอ่าโลกโซเชียลบ่ได้เข้ามาในในไอ้ YouTube จั่งซี้เพิ่นอาจสิบ่รู้เนาะว่าการมาอยู่เมืองนอกมันเป็นจั่งใดการการที่ว่าการเป็นเมียฝรั่งบ่ได้สำบายบ่ได้สำบายคือที่คิดนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ทุกคนทุกคนสิสิสิคิดว่าการเป็นเมียฝรั่งสิสำบายสิสิบ่ต้องดิ้นรนมีเงินใช้จั่งซี้นะจ๊ะพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นคือคิดจ้ะพี่น้องห่าลางคนก็อาจสิแม่นจ้ะพี่น้องแต่ว่าเล็กคิดว่าถึงเพิ่นสิรวยเพิ่นสินี่ปานใดเพิ่นก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นสิมานั่งดอกแม่นแฮ่งรวยเพิ่นก็แฮ่งเฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้องมันเป็นจั่งซั้นจ้ะพี่น้องแฮ่งเราแฮ่งทุกข์แฮ่งยากเราแฮ่งต้องถีบเจ้าของคักเนาะจ้ะพี่น้องถีบเจ้าของดันเจ้าของหนักกว่าเก่าจ้ะพี่น้องนี่ล่ะจ้ะพี่น้องชีวิตแต่ละชีวิตมันก็บ่แตกต่างกันแต่ว่ามันแตกต่างแตกต่างที่การดิ้นรนแตกกะแตกต่างกันกับการต่อสู้ต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันจ้ะพี่น้องต้นทุนชีวิตของแต่ละคนนี่มันมันบ่คือกันมันก็เลยกลายเป็นว่าการดิ้นรนแต่ละแต่ละคนมันก็เลยแตกต่างกันนะจ๊ะพี่น้องจ้ะมันเป็นจั่งซั้นโอเคจ้ะพี่น้องเล็กก็มาเว้าจ้ะมาตอบมามามาตอบคำถามน้องจ้ะมาตอบคำถามน้องห่าลางคนก็สงสัยห่าลางคนเข้ามาใหม่ก็อาจสงสัยว่าเล็กเฮ็ดหยังเล็กบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะเล็กเล็กเป็นแม่บ้านเล็กก็เรียนหนังสือเล็กก็กินเงินเดือนอ่าเงินเดือนรัฐบาลจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง <laughs> เล็กเอาอันนี้มาอ้างจ้ะพี่น้องอ่ามื้อนี้เล็กเฮ็ดไอ้ เฮ็ดเฮ็ดคอกาเฮ็ดไอ้อันนี้ไว้กินกับกาแฟจ้ะพี่น้อง เล็กเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่เก่งเล็กเป็นคนที่ว่าเรื่องเรื่องงานบ้านเล็กเล็กเก่งอยู่แต่ว่าเรื่องกับข้าวกับน้ำเรื่องเฮ็ดอิหยังนี่เล็กเล็กบ่ค่อยเก่งแต่ว่าเฮ็ดได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าบ่ถึงกับแบบว่าสิ perfect นะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าก็พอกินได้จ้ะจั่งว่าเล็กเล็กบ่ค่อยเฮ็ดอ่าคลิปคลิปอ่าเฮ็ดกับข้าวคลิปกินคลิปอันนั้นอันนี้ออกมาจ้ะพี่น้องมันเป็นจั่งซั้น <laughs> เฮ็ดเฮ็ดออกมาแล้วมันมันบ่ค่อยมันบ่ค่อยอันนี้ปานใดเล็กก็เลยบ่อยากเฮ็ดนะจ๊ะพี่น้องจ้าโอเคจ้ะพี่น้องอ่าคลิปนี้เล็กก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอ่าเล็กก็สิไปนั่งฟิงไฟอยู่พุ่นจ้ะพี่น้องดังไฟไว้ทางพุ่นจ้ะแล้วเจ้าของมานั่งเว้าอยู่นี่เพราะว่าเล็กเว้าพุ่นบ่ได้เพราะว่ามันแสงไฟมันบ่พอนะจ้ะพี่น้องถ้าเล็กนั่งอยู่พุ่นเล็กก็ต้องใช้สปอตไลท์สปอตไลท์ก็มีอยู่จ้ะแต่ว่านั่งอยู่นี่ดีกว่าจ้ะพี่น้องเลยก็ก็เลยสิเห็นแต่มุมเก่าๆจ้ะบ่มุมนั้นกับมุมนี้จ้ะพี่น้องโอเคจ้ะพี่น้องไปอีหลีละจ้าจังใดกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เล็กแน่เด้อจ้าซอยติดตามเล็กแน่ว่าชีวิตซอยซอยเป็นกำลังใจให้เล็กแน่ว่าชีวิตของเล็กต่อไปสิเป็นจั่งใดสิมีสิมีงานเฮ็ดบ่สิมีอนาคตที่ดีไปกว่านี้บ่เนาะจ้ะพี่น้อง
เด้อจ้าพี่น้องจ๋าจั่งใดก็ได้
เล็กก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆเฮาทุกคนคือกันจ้ะพี่น้องจั่งใดก็สู้ๆกันไปจ้ะพี่น้องแล้วก็ฝ่าฟันมันไปให้ได้กับวิกฤตนี้แล้วก็สู้ไปในวันข้างหน้าจ้ะพี่น้องอ่าเล็กก็ขอให้พี่ๆน้องๆเฮา YouTube ทุกคนจ้า YouTube ใหม่ YouTube เก่าก็ขอให้สร้างรายได้ไวๆแล้วก็ผู้ที่สร้างรายได้แล้วก็ขอให้สร้างรายได้เป็นกอบเป็นจ้าพี่น้องบ๊ายบายจ้าจ้ะ